สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
สำนักอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปพยากรณ์เราก็มากันแล้วนะครับณบัดนี้โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานเหมือนเดิม
และอาจารย์ท็อปพยากรณ์
ท่านอาจารย์
ทำไมไม่เน้นโอ้จังเลยอ่ะ
อ้าวก็อาจารย์โอก็สำนักอาจารย์โออาจารย์โอก็ต้องเป็นประธานไงอ่า
สำหรับโอ้แล้วแล้วอาจารย์ท็อปพยากรณ์เนี่ย
อาจารย์โออาจารย์ ไปแชร์ก่อน เข้ามากันได้เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์อืม อย่าลืม นะ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น ราคาในรูปภาพรวมส่ง
หืม
ราคาในรูปภาพรวมส่ง อืม เดี๋ยวนี้จัดราคาลำดับ เข้ามากันได้ เร็ว เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
ทำไมมีใครมาเยอะ
ยังไม่มีใครมาไม่รู้เป็นเพราะอะไรงง
หัวเราะอะไรเมื่อกี้เนี้ย
รถไฟจะชนคนนะเด็กมันก็ยังไปยืนถ่ายรูปกันอยู่ให้รถไฟจะชนเอา เนี่ย ดู ยืนอยู่อ่ะอืม มาครับเข้ามากันได้ครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้นเวลาเรามีไม่มากนะครับหลังจากนี้ไปสิบห้านาทีเพียงเท่านั้นโดยมีอาจารย์โอเป็นประธาน
ใครเข้ามาแล้วใน Facebook นะคะก็เอ่ออะไรนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
แชร์แล้ ว
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะวันนี้อาจารย์ท็อปทำไลฟ์สดเป็นไงบ้างใน TikTok
มันมากระดับโลก
มีคนเยอะมากเลยใช่
ไม่มี แล้วว่ากันนะมีคนถามแล้วโดยมีอาจารย์โอเป็นประธาน
คุณนัทยี่สิบหกแชร์แล้วนะคะเด็กอายุยี่สิบสามที่มาคุยกับเราเขาชอบเราไหมคะ
ว่าตามจริงไปเลยนะครับนะไพ่ดีมีเมตตามหานิยมครับ
รู้สึกดีค่ะ
อืม ไพ่ดีมีเมตตามหานิยม
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ดูได้หนึ่งข้อนะคะเฉพาะเจาะจงนะคะเช่นการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาเนี่ย การงานเนี่ยอย่าถามการงานสองพยางค์นะคะถามเลยมีปัญหาเรื่องงานเรื่องอะไร การเงินเนี่ยอย่าถามการเงินนะคะการเงินเป็นอย่างไรบ้างคะเหมือนกันอย่าถามนะคะ
กดแชร์ออกไป
มีปัญหาเรื่องการเงินอะไรถามมาเลยอย่างเช่นอยากจะรู้ว่าจะได้เงินเข้าบัญชีภายในสามวันนี้หรือไม่เราดูสามวันเท่านั้นนะคะข้างหน้านี้เราดูสามวันเท่านั้นนะคะ เอ่อ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนค่ะและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ
มาครับ
ใบไผ่ภายในสามวันนี้จะมีคนมาเช่าห้องสักห้องไหมคะอาจารย์ทั้งสอง
ต้องไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับเจ้าที่เจ้าทางก่อนบอกเขา
อันนี้เป็นไพ่พระอาจจะมีคนอายุมากเข้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ได้พอแล้ว ก็ได้คนอายุมากถ้าได้ก็ได้คนอายุมากแล้ว โดยมีอาจารย์โอเป็นประธานไปแล้ว
เขาจะมีคนมาเช่าห้องสักห้องไหม
มีแต่เป็นอายุมาก
หรือว่าอาจจะเป็นครูอาจจะเป็นอะไรก็ได้
นะ
ทำงานเกี่ยวกับคนมีความรู้ แล้วเวลาเปิดไพ่เนี่ยรู้สึกว่าจะเปิดได้ใบนี้บ่อยนะ
ใช่
ถามคำถามเนี้ยแล้วมันมีบ้างไหมล่ะคะ
อืม เป็นอายุมากอะมาถาม
ไม่หมายถึงว่าคุณใบไผ่มาถามคำถามนี้หลายครั้งแล้วแล้วอาจารย์ก็จำได้ว่าตอบไปด้วยใบด้วยไพ่ใบนี้หลายครั้งแล้วแล้วมันมีบ้างไหม
อืม
เวลาเวลาตอบไปแบบนี้แล้วมันมีเข้ามาบ้างไหม
มาครับกดแชร์ออกไป
ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะ
เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
หนึ่งสามสิบเก้าแชร์ให้แล้วค่ะไม่มีคำถามค่ะอาจารย์ท็อป
อืมขอบคุณนะครับนะที่ไม่มีคำถาม ก็เอาเป็นว่าแชร์ให้ก็ดีนะผมก็ดีใจที่เข้ามาดูนะเพราะว่าเวลาเรามีน้อยนะครับวันนี้ นะสามห้ามาแล้ว
คุณสาสามสิบห้างานคืนนี้จะได้เงินดีไหมคะจะปังไหมคะ
ว่าตามจริงไปเลยนะ
ทำไมต้องใช้ ต้องพูดว่าไม่ค่ะด้วยอ่ะมันก็ไม่ค่ะอย่างเงี้ยแหละ
มันไม่ดีอะวันนี้นะว่าว่าเป็นดาวอุปสรรคขึ้น
อืม สอบวันนี้จะสอบผ่านไหมคะ
ว่าตามจริงไปเลยครับเครียดครับรู้สึกคุณเครียดมากเกินไปคุณคิดมากเกินไพ่ว่างั้นนะ เครียด
หนึ่งสามสิบเก้าเหรอ สอบวันนี้จะสอบผ่านไหมคะ
ไพ่บอกคุณเครียดมากเกินอ่ะ
เดือนนี้
ดูสามวันนี้
ไผ่ยังปล่อยไม่ได้สักห้องเลยค่ะอาจารย์
อืมใช่คน
เดือนนี้เดือนนี้มัน
คนไม่มีเงินกันช่วงเนี้ย
ใกล้สิ้นเดือนละ
คนไม่มีเงินกันเลยผมบอกเลยตรงเลยมันขนาดโรงงโรงงานยังปิดกระทันหันกันเลยมันเป็นกันหมดอะตอนเนี้ย นะ อย่าลืมครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
คุณพิกุลแสเสยาสวัสดีค่ะอาจารย์อาสวัสดีนะคะอ่า ถามได้แล้วเพราะว่ามีผู้แชร์แล้วค่ะ
มาครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
มีอะไรตลกตลก
ทำไมต้องดูตอนนี้ด้วย
ไม่ได้ดูมันเด้งขึ้นมาเฉย มาครับเข้ามากันได้ โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธานไปแล้ว ท่านอาจารย์โอก็มาแล้วนะครับ มา สี่สี่
ไก่ค่ะสี่สิบสี่ปีพรุ่งนี้เถ้าแก่เข้ามาออฟฟิศ จะ complain หรือติเตียนไผ่เรื่องอะไรไหมคะอาจารย์ complain เนี่ยแปลว่าบ่น
จะดูให้นะ
ไม่ติเนี่ยแต่ติถามติไหมติเรื่องงานหรือเปล่า
ไม่เต็ม น่าจะเป็นงานมากกว่าไม่มีอะไรหรอกอืม ถ้าเขาจะติก็ติ
แต่ว่าเขาเห็นว่าเราตั้งใจทำงานดีนะ
อืม
เขาจะบ่นเขาจะบ่นไหม
ไม่น่าบ่นขนาดนั้นหรอกนะกดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เราเหลือเวลาเจ็ดนาทีนะครับนะผ่านมาแล้วเจ็ดนาทีเหลือเหลือเวลาแปดนาที เพียงเท่านั้นเราอยู่สิบห้านาทีนะครับเพราะเดี๋ยวต้องไปทำอะไรอีก สองสาม รายการเยอะ นะรายการของเรานี่เยอะทงหลังเนี่ย นะเข้ามากันได้เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นอืม โดยมีอาจารย์โอเป็นประธานในรู้หน้าอาจารย์โอจริงจังมากเห็นนะ อาจารย์โอเนี่ยเขา สอนไพ่ยิปซีเก่งนะเอาตรงๆนะเพราะว่าเรื่องรายละเอียดเนี่ย อาจารย์โอชำนาญมากแต่เดิมนะเพราะฉะนั้นใครที่จะเรียนเนี่ยก็ นัดไว้ให้ดีๆ
ขอบคุณค่ะ
อืม เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
จริงๆไม่ค่อยอยากสอนเท่าไหร่หรอกมันเหนื่อย
อืม
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นความตั้งใจจริงของลูกศิษย์ว่าอยากเรียนจริงๆอ่ะ
อาจารย์โอ
เราก็สอนไหวนะคะ
อืมอืม
คือคนเรามันมีจรรยาบรรณหรือว่าเขาเรียกมีอุดมการณ์ในการทำงานอยู่แล้วอ่ะ มันก็ไหวเท่านั้นแหละ
อืม
วันนี้ลืมไฮไลท์หน้าจมูกไม่โด่งเลยวันนี้
นะมีเมตตามหานิยมโดยท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานนะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เพียงเท่านั้น
อืม เออลืมใช้แอปพลิเคชันนะ
อืม
ลืมใช้แอปแต่งหน้า
อืม
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครู
เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ พอไม่ทำ TikTok ก็ดูเหงาเหงาเนาะ แต่ทำ TikTok ก็ดูเหงาเหงาอะ
<laughs>
เหงาเหงา
เข้ามากันได้ครับ
อะไรไม่รู้อะไรจะเหงากว่ากัน
เอาเข้ามากันนะเหลือเวลาอีกห้านาทีสุดท้ายแล้วนะ นะ
วันนี้ดีนะมีแต่คนแชร์ให้ทั้งนั้นเลยนะคะ
อืม ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาแชร์ให้
แชร์ทุกคนเลยเนี่ยคนที่ถามเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเนี่ย อาจารย์ทับแชร์ป่ะ
แชร์แชร์ไปตั้งเยอะแยะเลย มาครับกดแชร์ออกไป
ค่ะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นอายุคำถาม
เข้ามากันได้นะครับนาทีนี้
ใครเขาถามใครใครเขาสอนกันในภาษาไทยอ่ะ ว่าอะไรอ่ะ จะปังไหมคะ จะปังไหมค่ะ
ปรางปราง
ไม่ใช่ไม่ค่ะเนี่ยมันก็ไม่จริงๆอ่ะ
อืม
ต่อออกมาที่ไรก็ไม่จริงๆอ่ะไม่ปังเลย พิมพ์ผิด มุกดวงดีเข้ามานะคะสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณณัฐสุภาวดีนะคะ มุกจะมีโชคลาภไหมคะ ดูสาววันนี้
โชคลาภนะครับโชคลาภ
ดูสาววันนี้จะมีไหม
ยังไม่มีครับโชคลาภครับในพูดจริงๆมันไพ่สี่ดาบครับยังไม่มีโชคลาภ เอาเวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับนะเหลือไว้นะ อันนี้มาสิบห้านาทีเพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำอีกสองสามรายการให้เสร็จ นะ มิ้น
คุณมิ้นยี่สิบห้าโสด จะมีความรักบ้างไหมคะ ขอสถานะอ๋อโสดใช่ไหมโสด
เอออ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวดูให้ เนี่ยครับ มันมีอะไรอ่ะ
มีความรักบ้างไหมคะ
ตีความ
การเดินทางทำให้พบรัก
ใช่ อาจจะเจอในการเดินทางโดยมีอาจารย์โอเป็นประธาน เวลาใกล้หมดแล้วนะครับ นะ เดี๋ยวโฆษณาก่อน ติดต่อดูดวงกับอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุดได้ที่ท่านประธานสูงสุด Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครู รับครอบครู รับขันครู รับถอนขันครู รับสอนไพ่ยิปซีจากใบเกียรติบัตรขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราและขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้ครับ แล้วผมตามนี้ครับ เอาแหละ เวลาของเราก็ใกล้จะหมดลงแล้ว จะไปแล้วนะครับ
ค่ะ ใครเข้ามาแล้วจะถามอีกไหม
เวลามันหมดลงแล้วเด้อนะ เดี๋ยวต้องไปแล้วนะ ก็เข้ามากันได้ครับ เพียงคนละเก้า
ถ้าไม่มีใครพิมพ์อยู่หรือไม่มีใครถามนะคะ ก็จะออกแล้วนะคะ ถ้าเกิดยังยังจะถามอยู่ให้สัญญาณหน่อยนะ
เพราะว่าเวลาวันนี้มันมันจำกัดนะ วันนี้เวลาวันนี้จำกัด เดี๋ยวต้องทำหลายรายการ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รายการครับ
อ่ะไม่มีใครถามแล้วนะคะอาจารย์ท็อป
อ่าไปแล้วครับ สวัสดีครับ